ຢ່າ ເຜົາຄົນນັ້ນເຮີ້ຍ ເຈັບໄດ້ເຮີ້ຍ ນັ້ນເລີຍ.
ລືມເລີຍ ເນັ້ນອີກນັ້ນ.
ອ້າ ແມ່ນອີ່ຫຼີລຸງນ້ອຍນີ້ເນາະ.
ເກັ່ງໆ
ເກັ່ງອີ່ຫຼີອັນນີ້ ໃຫ້ນ້າບ່າວອ້ອມໃຫ້ເລີຍບໍ່ລູກ? ຫຶ?
ໃຫ້ແບບປອດໄພເລີຍບໍ່ລູກ?
ປອດໄພເລີຍບໍ່?
ເພິ່ນໄວ້.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສຸຂຸສຸຄົນ ເບິດສຸໝ່ອງສຸບ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາພົບມາພໍ້ກັບບ່າວພາມີຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພີ່ມເຕີມມາມື້ນີ້ກະເຂົ້າມາຫາລູກສາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່ານ້ອງນ້ອຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກະທາງບ່າວພາມີເນາະ ສາວຫຼ້າ ບ່າວຈຳມ່ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນ ກໍມີແມ່ບຸນມານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍໆຄົນເນາະ. ມີນ້ອງທົງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮ່ວມດ້ວຍຊ່ວຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທີ່ເຮືອນນ້ອງນ້ອຍເນາະ ຄືເຮືອນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມີຜູ້ໃຫຍ່ຊ່ອຍເຂົ້າມາເນາະ ແຕ່ວ່າກະບໍ່ໄດ້ຈ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ເຮົາກະຮ່ວມດ້ວຍຊ່ວຍກັນ ເພາະວ່າຕ່າງຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າມາຫານ້ອງເນາະ ກະຢາກໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ກະຄືພາກັນຊ່ອຍຄົນລະໄມ້ລະມືພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະດີໃຈຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍບ່າວພາມີກະຊື້ນ້ຳມາໃຫ້ພາໝູ່ພາພວກກິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊື້ນ້ຳເຢັນແດ່ ເພາະວ່າອາກາດມັນຮ້ອນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກະຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິ່ງຄລິບໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ປະ ຈັ່ງໃດກະເຂົ້າໄປພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບັນຍາກາດພາຍໃນເຮືອນຊານຂອງນ້ອງນ້ອຍວ່າຊິມີໃຜແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວພາມີກໍຊື້ນ້ຳມັນຈັກແດ່ມາໃຫ້ສາວຫຼ້າ 50 ພັນເນາະ ພໍໄດ້ເພິ່ນໃສ່ນ້ຳມັນລົດເມືອແດ່ ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳມັນຈັກເພິ່ນແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຊື້ M100 ເປັບຊີເນາະ ມາໃຫ້ ໃຜກິນ M100 ບໍ່ໄດ້ກະກິນອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເປັບຊີເນາະ. ໂທ້ ເບິ່ງ ບ່າວພາມີອັນນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີນ້ຳກ້ອນແດ່. ໂທ້ ອຶບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນແທ້ນີ້ເນາະ ມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍກັນ. ໂທ້ <laughs> ຈັ່ງໄດ້ນ້ຳມາແລ້ວບໍ່? ສະບາຍດີເດີ ອາລະ ອຶບ ຫິ້ວເອົານຳບ່າວແດ່. <laughs> ໄປໃສນີ້ລູກ? ໂດຍ.
ສົມມຸດເນາະ ເຂົາເຈົ້າຊິເປີດເອົາ ເຂົາເຈົ້າຊິລ້າງຖ້ວຍ ເຈົ້າກໍເປີດໃສ່ຄຸ ແລ້ວໄປລ້າງໝ່ອງໃໝ່ ບໍ່ໃຫ້ລ້າງຄານີ້ເດີ. ສົມມຸດເນາະນີ້ ປຶບ ປຶບ ມັນເຕັມປຶບ ອັດ ปึ๊บ บ่ให้แบบ บ่ให้ลิ้นนะแบบ ใส่มันมีประโยชน์เนาะ
แม่นแม่น
มีเนาะ
จะน้อยมันลอยนี่มันลอยนี่
เพราะหยังจะมันเบิด ไว้หนึ่งข้าว
หนึ่งมามันเบิดสองมามันลอย
ใส่ถังแล้วก็อยู่ไปอาบหมองไม้เด้อ มาจากบ่เปื้อนแต่ว่าลูก จะลองมึงดูลองเปิดดู เฮ็ดดี
โดย <laughs> สาระเบิดเบิดแบตหรือเบิดเบิด
อันเดียวกันตีไปเบิดก็หมดไป
โอ้ยบ่ทันจมมนต์ใส่
จมมนต์บังดูฮะ
จมมนต์ใส่
เฮ็ดบ่เนี่ย
แน่
ปิดบ่นี่ปิดแห้งๆปุ๊บ
เออ
โอ้ยเห็นบ่คักบ่
โอ้คักซ้ำเนาะอันนี้เนาะ
ว่าบ่นี่
เออ
บ่ค่อยบ่ขึ้นเบิดขึ้นหน้าผากพุ่นว่า
เห็นอยู่เห็นอยู่
อ่ะลองมึงดูลูกลองมึงดู ลองเฮ็ดให้แม่มึงดู
เฮ็ดตะของห้องงาม
มันเต็มแล้วบัดนี้
ลองก็เอาขู่ตัวนั้นใส่ดิตัวนั้นได้
บ่เป็นหยังดอกตู้เพราะว่ามันค่อยพี่
บ่ให้มาเปิดเล่นเปิดหยัง
สบายดี
หน้าบ้าน
สบายดีล่ะ
มีเนาะ
โดย
โอ้ยมาบ่ได้เห็นมาเปิดกล้องเนาะ
โดย
อยู่ขึ้นมาตั้งไว้เพิ่มนี่ล่ะได้บ่
โทษจังได๋สาวหล่าเดี๋ยวนี้แบตเบิดบ่
จะมีใช้สามด้วย
บ่ได้ถือมาซ้ำมื้อนี้นะ เด้อค่อยเบิ่งเด้อ บ่มีสาวหล่าเอ้ย
ไปเหลือ 4% นึง
จังได๋
ลงคลิปก็ไปลงซ้ำ
เจ้าบ่มี power bank บ่
ฮอดบอกไปอาบน้ำมันเข้ามาแล้ว
โอ้
โดย
นี่ก็ซื้อนี่ก็ซื้อเลยนะ
แม่น
โดยน้ำมันเด้
น้ำมัน
เขาดูได้รถกันสองเทื่อแล้วนี่
เอานำกันก็ได้ โดยบ่จะมั่มมากินน้ำก่อนเด้อ <laughs> สบายดีเด้อ
คัน
รวดเร็วแท้นี่เนาะ
ก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะมีแต่ตีโค้งไว้
โอ้
แล้วก็ ปูไว้จักหน่อยแป้นเนาะมีแผ่นหนึ่ง
โดย
คันนี่นะครับ
เดี๋ยวเขาสิซื้อมาใหม่ก็ได้อ้ายเพราะว่าแป้นอันนี้นะเอาไว้ แผ่นโซลาร์เซลล์เดี๋ยวบนเขาตั้งโดยเดี๋ยวซื้อมาใหม่ก็ได้
ให้ว่าจักแผ่นจักแผ่น
โดยได้ อันนี้แป้นนี่หนาเท่าไรก็
หนาเท้ามันมีหนา18เท่าไหร่
โดย
ส่วนไรจะเท้าหมดเท้าเส้น
โดย
ตีไก่ตัวนี้1 2 3ปูแป้นมาแนวนี้ก็แล้ว
โดย
บัดไม่เส้น
อะไรก็
ไม่เส้นในเห็ดยัง แนบบ่
เอื้อลาววันเนี่ยพากระจาดว่ะ
แบบแนบไปนี่เนาะ
โดย โดยขอบใจหลายๆขอบใจคือกัน
เบิ้ลสองเลย
หมดแล้ว
เออ น้องทงกินน้ำเด้อเด้อล่ะเด้อซื้อมาน้ำส้มอยู่
แต่คอยบอกไว้ว่าอันนี้น้ำแดงเออ
เออสบายดีสาวแสงเด้อเนาะสบายดี
อันนี้น้ำแดงเด้อบ่แม่นน้ำมันบ่แม่น
มาแล้วเด็กน้อย
อันนี้น้ำมันเด้อบ่แม่น
ห้อยไว้แล้วห้อย
เออ
เพิ่นตั้งไว้เรียนกันหันจะลงกิน
แม่นบ่มันบ่แม่นน้ำได้ล่ะเอ้ยอันนั้นมันเป็นน้ำมันได้
หอยมงอื่นเลยว่าแต่ต้นไม้นะ
เออ
ญาติเด็กน้อย
จับอ่ะนะ
เป็นน้ำมันเด้อ เออใครแต่ว่าคำแล้วมันห่มเนาะอันนี้อ๋อแน่นแท้อันนี้เนาะ
มาแต่เช้าพุ่น แต่ก็ถ่าเวลาเป็นค่าเวียกเนาะ
เราก็ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะ
ก็บ่เป็นหยังมื้อนี้เฮาก็เร่ง
บ่เฮาก็ต้องถ่าเพิ่น
แม่นแม่น
เต็มที่มื้อนี้
ต่อให้เอ้ยล่ะมากอะ ก็คือน้องพามี
โอ้
แม่นแหละแม่น
เด้ลุงแก้วน้ำหวานกินแน่ลุง
อันนี้
เพราะว่าเอ้ยล่ะ
โอ้
เน้นเลยนะลุงน้อยเหยียดไปเหยียดมามันแน่นเลย
พี่น้องเอ้ย แน่นเนาะบัดนี้เนาะ
บ่จำเป็นต้องจ่าย
โอ้ คักๆพี่น้องเอ้ย
บาดนั้น ไม้กระจาดมาเฮาก็ตอกใส่นี้อีกทางกลางนะ
เออ
แล้วก็แน่นเลยบัดนี้
<laughs> โดย
ขึ้นได้ยกได้ แล้วก็เราถ้าพังนอกเพิ่น พากระจาดมาตอนเช้าบ่หรือสวยๆจักหน่อยก็ได้
<laughs> บ่เป็นหยังเด้อมาถ่ายนำกันเนาะหลายๆคน
ก็แม่นอยู่แต่ว่า
โดย <laughs> สบายดี
มาถ่ายนี่นำกันมาช่วยกันแต่ว่า น้องพามีเป็นเจ้าภาพว่าซั่นซะ
<laughs> โดย งานนี้ม่วนสุดเนาะงานนี้เนาะ
แม่น
แบบหลายคนมาช่วยกันเด้
บ่ว่ามีงานใดๆก็เรียกใช้ได้นะ
แม่นแม่น เออได้ได้ได้จังได้เรื่องช่องไปฮอดไสแล้วช่องตอนนี้นะ
กะโลบ่ ช่องหากับ 1,090 คน ก็ยังเหลืออยู่พันไปชั่วโมง
คือ คนติดตามน่ะผ่านแล้วบ่
ผ่านแล้วยังเหลือชั่วโมง1,800
ฝากไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องบ่าวจำม่ำ Channel เนาะ
โดยขอบใจหลายๆ
โดย FC ฝากไปติดตามเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ย
เรียกใช้ได้บ่ว่างานบ้านนี่คือครบหมดเนาะ
เออ
ทาสีกะโลโครงหลังคาแบบเหล็กแบบไม้ได้เบิด
โดยโดย
ประเภทปูนบ่ได้เบิด
เออ
เอ้ยมันได้
เจ้า <laughs>
บ่งามก็พอใช้ได้อยู่
พอเฮ็ดได้อยู่เนาะ
<laughs> พอได้แก้ไขนะ
งามงาม <laughs>
<laughs> โดย
เออ
โอเคเนาะตอนนี้เราก็จะได้ต่อก่อน
โดยโดย
แป๊บนึงนะตรงนี้
โอ้ลุงน้อยเราก็มาพี่น้องเอ้ยมาซอยกัน
เอาไปเอาเลยแหละ
<laughs> จังไดเนาะทางพี่
เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่ง
เออเปลี่ยนตำแหน่ง
ได้ปะ
ไม้เฮาสิพออยู่บ่บ่พอเดี๋ยวสั่งมาใหม่ก็ได้ ใส่เบิ่งก่อนเนาะล่ะเนาะ
ได้ไม้ดีๆ
คือว่าแนมเบิ่งนี่ก็แน่นหนาคักเนาะ แน่นหนาพี่น้องเอ้ย
ได้ปะ
แม่น
<laughs>
ได้ไม้งามมาเฮ็ดอยู่นี่
แม่น ถ้าว่าเฮาบ่ไปเลือกนี่คือสมมุติว่าสั่งเพิ่นนี่เพิ่นก็อันนั้นน่ะนะอันนี้ไปเลือกเนาะสาวแสง
มันยังหนีบแล้ว
ไปเลือกเอามันบ่
ก็สิได้งามแน่ <laughs>
งามงามนี่ไม้พอพามีออกมานี่มีแต่
แม่น <laughs> เออ
เอาขออนุญาตจะได้
ผ่านแล้วบ่เอามาเลย
<laughs>
โอ้แล้วแล้วบัดนี้
โดย
อันนี้สิเป็นลมแล้วเนาะ <laughs> สาวหลาน
เอามันอยู่ห่มแล้วออกก่อนก็ได้อยู่
มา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 อยู่โฮมพี่น้องพงกับมาเรืออยู่พี่ได้อลูก
บ่
มาพี่ก็ได้ล่ะ
ยับมาเรืออยู่โฮม
เป็นไข่ได้หะ
ยังบ่เป็นหยังใกล้สิแล้วเหลือลำเดียวนี่
<laughs> ฮะ ໂດຍ.
ມື້ນີ້ຂ້ອຍຄືໂຊກດີແທ້.
ເອົາລະ
ໂຊກດີແບບໃດ? ຂ້ອຍເຫັນເຈົ້າໂຊກດີຕະຫຼອດ ແຈັກພອດຕະຫຼອດເຈົ້ານະ.
ມາບ່ອນມັນຫົກ
ໂຊກດີມາແລ້ວ ມີຄົນຖືນ້ຳໃຫ້ກິນ.
ອ້າວ ຜູ້ນ້ອງລາຕີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເລື່ອຍບໍ່ຖືກເລີຍ.
<laughs> ໝານແທ້ມື້ນີ້ເນາະ.
ເຂົ້າມາຫານ້ອງ.
<laughs>
ເບິ່ງມາ.
ສະບາຍດີລະ.
ເອົາເລື່ອຍແມ່ ເບິ່ງ
ໂດຍ.
ເດີນ້ອງລາຕີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ມາແຕ່ນ້ຳເປັບຊີ ເອື້ອຍຫຼ້າຊິບໍ່ຍຶງທ້ອງບໍ່ມື້ນີ້ເນາະ?
ຍັງບໍ່ທັນມາ
ບໍ່ເປັນເບົາຫວານຕິ? ອໍ ນຶກວ່າຕົວນັ້ນເລີຍຄ່ະ.
ເຈົ້າກິນເປັບຊີກໍໄດ້ເຈົ້ານະ.
ເຮົາຊິບໍ່ໄຂ່ອີກໜຶ່ງບໍ່ ມື້ແລງຊິເລີກມາມີແຕ່ກິນເປັບຊີລ້ວນໆເລີຍ.
ຄືວ່າໄດ້ຂ້ອຍກໍໄດ້.
ມື້ນີ້
<laughs>
ໃຫ້ຂ້ອຍຈັບຊ່ອຍບໍ່?
23 3 ເຊັນ.
ອັນນີ້ຂຸດລົງບໍ່ລະນີ້ຮະ? ອັນນີ້ຂຸດລົງບໍ່? ບັດນີ້ຄືຊິແໜ້ນຢູ່ເນາະລຸງແກ້ວເນາະ.
ແໜ້ນໆໆ.
ໂອ້
ຄັນໄດ້ ຄັນເຫຼືອ
ໂດຍ ອັນພໍດີອັນໃສ່ຫຼັງຄາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມຸງຫຼັງຄາແລ້ວກະພໍດີເຮັດຮາງລິນລົງເລີຍເນາະລຸງເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກໆໆ.
ໃສ່ນ້ຳພົນເລີຍ ໂອ້ຍ ດຳປຶດເລີຍ.
ແມ່ນໆ ຄືເຮືອນເຮົາແຮ່ງກະເຕັກລຸງເອີຍ. ສະບາຍດີທາງເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ສະບາຍດີເດີລຸງເດີ.
ສະບາຍດີ.
ເຮືອນເຮົາພັດມີກໍໄຜ່ເນາະ.
ແມ່ນລະ.
ແຮ່ງອັນນັ້ນ ເຮົາຕ້ອງຫາແນວມຸງໄວ້ອັນນີ້ຮະ. ໂດຍ ລວດເລັວຂະໜາດເນາະຫຼະເນາະ. ໂທ້ ຄັນວ່າເຄື່ອງຈັກນີ້ກໍເຄື່ອງຈັກໃໝ່ນະເນາະ.
ຍົກຂຶ້ນບໍ່?
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເດີລະເດີ ເບິ່ງເດີ ຕັດຜິດ.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາເບິ່ງກ່ອນບັດນີ້. ປາໂທ້ ຊື້ແທ່ງນ້ຳມາໃຫ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນນີ້ກໍຊິໃຊ້ສະດວກສະບາຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າເຮືອນຊານມັນກໍຈວດຈາດຂະໜາດ. ປາໂທ້ ເບົາຈຳໝ່ຳກັບສາວຫຼ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວເຮັດຄັກອີ່ຫຼີອັນນີ້.
ລຸງນ້ອຍ ຢາກກິນນ້ຳລະລ່າ.
ແໜ້ນບໍ່ອ້າຍໝ່ຳ?
ແໜ້ນຄັກ. ເປັນຢູ່ກໍໄດ້.
ເອົາ ຢ່າ ເຜົາກໍໄດ້ເຮີ້ຍ ເຈັບໄດ້ເຮີ້ຍ ນັ້ນເລີຍ.
ລືມເນາະ. ເຮີ້ຍ ເນັບສອງ 10 ຄົນກໍບໍ່ຕົກ.
<laughs>
มีแต่ปูมื้ออื่นเนาะ มีแต่ว่าเครื่องมาจักโมงก็จึงออกมาให้เวลาโทรบอก
โธ่ โดย
เน็บ8เด้อเน็บ10เด้อ เน็บอีกอัน
ว้าแม่นอหลีลุงน้อยนี่เนาะ
เก่งเก่งเก่ง
เก่งอหลีอันนี้
โอ้แสดงว่าใช้ได้อยู่บ่จำเป็นต้องอันนั้นเนาะ
เปลี่ยนชื่อลุงน้อยซะเป็น
<laughs>
ให้ชื่อลุงใหญ่
พอดีแหละไปนำเฮา
ลุงใหญ่
เป็นเลยเป็นหมดเลย <laughs> สิพาปูกะโลอีกบัดนี้มีงาน
<laughs>
เป็นผู้ช่วยก่อน เน็บครับลุง
สามเลยอันนี้เนาะ โอ
เรียบร้อย้
โธ่
แล้ว
รวดเร็วเกินคาดอันนี้
แล้วบัดนี้จะนอนท่าพากระแตะ
เป็นอะไรจักบ่มีน้ำมัน
มื้อนี้เฮา บ่คาเวียกแล้วเฮาสิมาแต่เช้า
ได้มาช่วยกัน
มา แม่น
มากระถาเครื่องผู้ใดเพื่อห้านเขาเปิด
โดย
9 โมง 10 โมง
ประมาณ 7 8 โมงเนาะ
อันอ้าย ลองไล่เบิ่งดูผ้ากระจาดมันตกจากแผ่นนี่นะแล้วก็สังกะสีมันตก
แล้ว
แบบว่า
เท่าใดอะนะ
เรือนครัวนี่เราสิใส่ประตูบ่ หรือแนวใด มันนี่เนาะตัวนี้เนาะ
โดย ใส่ให้อ้ายเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยต้องใส่อ้ายเพราะว่าต้องใส่
คันสิเฮ็ดประตูนี่
น้องน้อยก็ได้แนวแซ่บแท้นะโอ้
ไปพุ่นบ่
คันนั้น 1 2 3
โต
โดย
4 5 6
อยากนำดิ
<laughs>
6ขา
ถามว่าน้องเดี๋ยว
คันสิใส่แบบเฮ็ดประตูก็เป็น 7 สังกะสีแผ่นหนึ่ง
ถามว่าน้องเดี๋ยวดิ
โอ้
บางเทื่อน้องเพิ่นอยากไปหั้นไปนี่
คือรั้วรอบขอบชิดเลยแม่นบ่
แม่นกันคันว่าแบบให้มัน
โอ้
ปลอดภัยเลยนะ
โดย
ใส่กระแจใส่หยังไว้ก็ประมาณนี้7แผ่น
ผ้ากระจาด7แผ่นเนาะ
7 แผ่นแม่น
อีหล่า อันอีหล่าสิให้น้าบ่าวอ้อมให้เลยบ่ลูก หึ
ให้แบบปลอดภัยเลยบ่ลูกบอกบ่าวเพิ่นไว้
ปลอดภัยเลยบ่
เว้าแฮงหน่อยหนึ่งเด้อ
ได้เนาะน้าบ่าวมีไมค์อยู่ขออนุญาตเด้อล่ะ
โดย
คือว่าเอาอ้อมหมดเลยเนาะลูกเนาะ
โดย
บัดยามกลางเว็นเราก็นั่งนอกเอาเนาะ
โดย
แม่นแม่นความเบาจะม่ำอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นก็อยากให้แบบ ว่าปลอดภัยไว้ใส่แม่นเราก็ล็อกทางในก็ได้ล็อกข้างนอกก็ได้
ปลอดภัยแน่กลางค่ำกลางคืนเนาะ แม่น
เวลาคนมาจึงเปิด เด้อนางเด้อ
เออ คือเฮือนครัวน่ะอยู่ไสอ้ายอยู่พี่บ่
งามอยู่เด้ แม่นอยู่ฝั่งนั้น
เดี๋ยวปิดมาพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
อยู่ฝั่งนั้นเรือนครัว
<laughs> โดย
ก็สิอ้อมแล้วก็
แม่นอยู่แม่นอยู่อ้าย
แบบว่าเราหาขี้ดินมาวางไว้ก็ได้
โดย
แบบตีไม้แป้นแล้วก็เอาขี้ดินใส่คือแบบอยู่พู้นแหละบ้านนอกบ้านนาเขาก็เฮ็ดแนวนั้น
โดย แม่นแม่น
เอาดินทรายเอาขี้ดินแถวนี้มาโอบไว้
โดย
ปลอดภัยอะนะ
แม่นแม่น
บ่อยากให้แบบ มันสุรุ่ยสุร่าย
แม่นแม่น
ก็เฮ็ดแบบเป็นระเบียบหน่อยหนึ่ง
โดย
เอาก็ตีแป้นอันนี้น้อยๆไว้ดังไฟ
แม่นแม่น แม่นอยู่
ก็สิงามไปหน่อยหนึ่งเวลา แขกคนมาโอ้เป็นระเบียบเรียบร้อย
อันนี้พอดีเป็นบ่อนนอนเนาะพ่อลาว
อันนี้เป็นแม่นห้องนอน ห้องนอนก็สิอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็
โดย
ถ้าเบิ่งตัวจริง
ได้คือเราเอามา ไล่7ไล่8ซะเนาะเผื่อนู่นนั่นนี่เนาะ8 แผ่นซะ
เพื่อได้เฮ็ดนะโดย
โดย
8แผ่นก็ได้ แต่ว่าห้องนอนก็ต้องมีสังกะสี6ฟุตแผ่นหนึ่ง
6 ฟุตแผ่นหนึ่ง
แม่นเพราะว่า ໄມ້ອັນ ໄມ້ມັດເຮົາມີແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຕອກພໍດີກັບສັງກະສີເລີຍ.
ໂດຍ.
2 ແມັດ.
ສັງກະສີ 6 ຟຸດນີ້ຈັກແຜ່ນເກາະ?
ແຜ່ນດຽວ.
ແຜ່ນດຽວ. ກາຍນັ້ນເດ້ຊະ?
ຟຸດໜຶ່ງນີ້ 30 ເຊັນ.
ຟຸດໜຶ່ງ 30 ເຊັນ. ບັດນີ້ໂຕ
ແມັດ 80 6 ຟຸດ.
ຄືເອົາອັນໂຕ 6 ໂຕ 8 6 ຟຸດບໍ? 6 ຟຸດຈັກແຜ່ນເກາະ?
6 ຟຸດນີ້ແຜ່ນດຽວ.
ແຜ່ນດຽວ.
ປະຕູ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນນີ້ດຽວຊິໄລ່ເບິ່ງອີກ 8 ຟຸດເນາະ.
ໂດຍ.
ແຜ່ນດຽວຊິວັດແລ້ວ
ສັງກະສີຫັ້ນເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລຸງນ້ອຍ ຈັບເບິ່ງດູລຸງນ້ອຍ.
ລຸງ ດຽວລົບກວນເບິ່ງໃຫ້ເຮົາແດ່ຫະ. ເບິ່ງດູຫາຊ່າງຫຼ້າ.
ສະຫຼາຫາໃນສາ
ລາວບໍ່ມີ power bank ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ອີຫຼ້າ ໄມ້ຢູ່ນຳເຈົ້າເດ້ລູກເອີຍ. <laughs>
ບໍ່ໃຫ້ແມ່.
ໂດຍ ເອົາມາໃຫ້ບ່າວພີ້ກ່ອນກໍໄດ້ນະ. ໄກໄດ້ 30 ແມັດໄດ້ຄວາມດັງເພິ່ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມັດ 18. ໂທລະສັບມາ ໂທນຫາແດ່ ມັນຊິຕົກຈັກແຜ່ນ. ອັນນັ້ນໃຊ່ແລ້ວນ້ອງທົງ.
ເພິ່ນຊິຫານເບິ່ງ.
ຫານເທົ່າໃດ ຫານອີ່ຫຍັງ?
ເພິ່ນຫານສັງກະສີ. ອ້າຍ ເອົາອັນໂຕ 6 ຟຸດນີ້ ເອົາໂຕສີກໍໄດ້ ມັນຈະງາມເນາະ.
ແມ່ນໆ ແລ້ວ
ສັງກະສີສີມັນຈະງາມ.
5 ແມັດ 18.
ສີຟ້າ
5 ແມັດ 18.
ສີຟ້າເນາະ.
ຫານ
ສີຟ້າ
ຫານ 6
ສີຟ້າ. <laughs> ໂດຍ.
ດຽວໆ ແປັບໜຶ່ງ.
ມັນຊິຕົກ
ເອົ້າ ໄມ່ໃຊ່ລະອັນ
ເພາະວ່າຄວາມກວ້າງສັງກະສີມັນຊິທໍ່ກັນໝົດ.
ໂດຍ.
67 ກໍເຫຼືອຢູ່ 65.
ແຕ່ວ່ານະ
ເລື່ອມສອງແຜ່ນ
ມີຝາກະຈາດຫ້າແຜ່ນ.
ຈັກແຜ່ນ?
ມີສັງກະສີ 6 ຟຸດແຜ່ນໜຶ່ງ.
ຝາກະຈາດນີ້ແປດ
ແປດ ໄລ່ແປດເລີຍຫັ້ນນະເອື້ອຍ.
ສັງກະສີນີ້ ລອງຄູນເບິ່ງດູ ຫານເບິ່ງດູ.
ແປັບໜຶ່ງ ແປັບໜຶ່ງ ໂຫຼດອັນນີ້ກ່ອນ
<laughs>
ເພາະມັນລືມຖິ້ມ.
ໂດຍ
ໂຫຼດກັບຄືນ.
ໂດຍ ເປັນຈັກແຜ່ນກໍອ້າຍ?
ປະມານເກົ້າແຜ່ນ.
ມີ 6 ຟຸດແຜ່ນໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍ
8 ຟຸດເກົ້າແຜ່ນ.
ເກົ້າແຜ່ນ.
ຄືອັດທວນເດ້ ເສົາທວນ ທວນອັນນີ້.
ທວນນັ້ນມັນມີສັງກະສີຕົວນີ້ເດ້.
ໂອ້
ມັນເຫຼືອຢູ່ພໍດີເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ອັດລົບມັນເດ້ເອື້ອຍ ອັນທວນມັນນີ້ນະ ບໍ່ໃຫ້ຝົນສາດ.
ບໍ່ໃຫ້ຝົນສາດເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ໃສ່ສັງກະສີອີກເກົ້າແຜ່ນ.
ແມ່ນ.
ຝາກະຈາດແປດ.
ແປດ.
ໂດຍ.
ດີແລ້ວ.
ອັນໄມ້ປູນ້ອງເດ້.
ແປ້ນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາແປ້ນກ່ອນ.
ມັນມີແປ້ນ 4 ແມັດ 5 ແມັດ ດຽວ ຊິໄລ່ໃຫ້.
ໂດຍ ໃຫ້ເພິ່ນໄລ່ເບິ່ງກ່ອນ.
8 ແມັດ 2 ແມັດ.
ໂດຍ.
2 ແມັດ 50 2 ແມັດ 50. ເອົາ ນ້ອງພົງຈັບເບິ່ງດູ.
ຈັບໃຫ້ເພິ່ນນີ້ລະ.
ສຸດພຸ້ນເລີຍ. 2 ແມັດ 30 ຫານໃຫ້ດູ.
2 ແມັດ 30
ຫານ 20 ເພາະວ່າເຮົາຊິປູໃນນີ້ເລີຍ.
2 ແມັດ 30 ຫານໜ້າ 20 ກໍມັນຕ້ອງແມ່ນ 12 ໂຕ. ຄັນໄມ້ 2 ແມັດນະ ຈະເຫຼືອໄມ້ຈັກແມັດ?
ແປ້ນຫະບໍ່? ແປ້ນ
ແປ້ນມັນມີ
ມັນມີ 4 ແມັດ.
4 ແມັດ 6 ແມັດມີບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ມີ 4 ແມັດ 5 ແມັດນີ້ໜ້າຈະມີ.
4 ແມັດ 3 ແມັດກໍມີ.
ຄັນ 3 ແມັດມັນເປັນໄມ້ເສດເດ້ ບ່າວໝ່ຳຊື້ມາຫັ້ນເສດຕັ້ງ 70 ເຊັນ.
ເອົາຍາວໆ ແລ້ວກໍຕັດເຄິ່ງໝົດເລີຍວ່າຈັ່ງໃດ?
ຫຼືວ່າຈະໄລ່ເບື້ອງນີ້ຈັກແມັດ? ນີ້ 2 ແມັດບໍ່? ຄັນເບື້ອງນີ້ໄປນີ້ 2 ແມັດ ແລ້ວຊື້ໄມ້ 4 ແມັດ ແລ້ວມາຜ່າເຄິ່ງມັນພໍດີ.
ແມ່ນໆ.
2 ແມັດ 2 ແມັດ.
ອັນນີ້ຄວາມກວ້າງມັນຈັກແມັດນະອ້າຍ?
2 ແມັດ 30 ນີ້
2 ແມັດ 30.
2 ແມັດ 4 ເບື້ອງນີ້ 2 ແມັດ 3 ຫວາ? ຄັນມີໄມ້ 5 ແມັດ ແລ້ວຊື້ມາຜ່າເຄິ່ງລະພໍດີ. ແມ່ນ. ເຫຼືອກໍນ້ອຍໆນະ ເບື້ອງລະ 20 ເຊັນ ເບື້ອງລະ 10 ເຊັນ.
ຄັນມີໄມ້ 5 ແມັດກໍເອົາສີ່ໂຕບໍ? ເອົາສີ່ແຜ່ນບໍ?
ສີ່ແຜ່ນຫັ້ນໄດ້ແຕ່ແມັດ 60 ໜຶ່ງໄດ໋.
ໂອ້
ເພາະວ່າເຮົາກໍໄລ່ໂລດ ສົມມຸດວ່າໜ້າແມັດໜຶ່ງ 20 ຫ້າແຜ່ນກໍແມັດໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ບາດນີ້ 10 ແຜ່ນກໍ 2 ແມັດ.
ແຜ່ນ
ຫົກແຜ່ນເນາະ.
ພໍດີ.
ອໍ
ຄັນໄມ້ 5 ແມັດ ຫົກແຜ່ນ ຜ່າເຄິ່ງ.
ແມ່ນ.
ເດີ ຕະປູ
ບໍ່ໄລ່ເທື່ອ ເດີ ເອົາ
ເອົາເຈັດ
ເອົາເຈັດ
ເນາະ ເພື່ອ
ເພື່ອນັ້ນເພື່ອນີ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາເຈັດແຜ່ນຊະ.
ມີແຕ່ຕາມນີ້ເນາະ ມື້ອື່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ສະຫຼະ
ຢາກເລັ່ງໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຢູ່ແບບປອດໄພແດ່.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໃສ່ລັອກໃສ່ກຸນແຈ ຢາກໄປແລ່ນຫຼິ້ນຫຍັງກໍໄດ້ນະ.
ສົ່ງມາແລ້ວເດີ ຕະປູ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ສົ່ງມາແລ້ວ
ເອົາເມືອດອກໜຶ່ງສອງດອກບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ບໍ່ ຈົບ ສົ່ງມາແລ້ວ.
<laughs>
ເຮັດຫຍັງມາແລ້ວເລີຍ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີລຸງນ້ອຍເດີ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ໂດຍ ຂອບໃຈທີ່ວ່າມາຊ່ອຍນ້ອງເພິ່ນເນາະ.
ບໍ່ດີ ບໍ່ ຄັນມີງານຫຍັງເຮົາຊິເອົາໄປນຳເດີ.
ໂດຍ.
ໄມ້ແປ້ນ
ໂດຍ ມີແປ້ນຫົກບໍ?
ເຈັດ
ເຈັດແຜ່ນ.
ເຈັດແຜ່ນ 5 ແມັດ ເຈັດແຜ່ນ.
5 ແມັດ 7
ແມ່ນ.
5 ແມັດ ເຈັດແຜ່ນ ສັງກະສີ 8 ຟຸດ
50 ເອົາ
ເກົ້າແຜ່ນ 6 ຟຸດແຜ່ນໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ເປັນ 10.
ຕະປູ ມຸງສັງກະສີ
ເອົາ ແຕ່ຄັນເຂົາຂາຍເປັນຖົງກໍປະມານສີ່ຖົງກໍພໍ.
ສີ່ຖົງ.
ເອົາຫ້າຖົງ.
ແລ້ວກໍຝາກະຈາດແປດແຜ່ນ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສັງກະສີ 6 ຟຸດແຜ່ນໜຶ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ພໍ່ເພິ່ນ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຈົດໄປແນ່ ເຈົ້າຈົດໄປແນ່.
ອັນ ບໍ່ ດຽວຖາມກັນກໍໄດ້ ມີຢູ່ເນາະ.
ພໍດີ ຄັນວ່າເຂົາເປີດແຕ່ເຊົ້າກໍ ແຕ່ເຊົ້າກໍໂອເຄ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຝາແປດແຜ່ນ ໄມ້ເຈັດໂຕ.
ໄມ້ເຈັດໂຕ.
ແປດ
ຝາກະຈາດ
ເກົ້າ.
ຝາກະຈາດແປດ.
ຝາຮະ?
ແມ່ນ.
ບໍ່ ບໍ່ ອັນນີ້ແມ່ນແລ້ວ ຝານະ.
ຝາແປດ ລະໄມ້ຫັ້ນຫົກ ລະເພື່ອໂຕໜຶ່ງເປັນເຈັດ.
ມື້ອື່ນກະລົງມືແອ້ມແລ້ວກະມຸງເນາະ ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂດຍ ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນຖືວ່າມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เครื่องมือเครื่องหยังก่อน เก็บไว้เด้อ
<laughs>
เครื่องมือเครื่องมี
โดยเนาะวันนี้ก็มาหาทางน้องน้อยแล้วก็น้องใหญ่
นางใหญ่
น้องใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไวอยู่บ่ลูกสร้างเพิ่นเฮ็ดสร้างหล้ากับสร้างไอ้ม่ำไวอยู่บ่
ไว
รวดเร็วทันใจเนาะ
โดย
ทีมงานสายจวดเนาะได้ก็ชื่อทีมงานนั่นล่ะ
ฮะ
ทีมงานหยังก็
จักบ่ฮู้เลยนี่ฮะ
ยังให้ FC เพิ่นบอกเนาะว่าทีมงานหยังเนาะ
โดย
ทีมงานสู้ชีวิตบ่หรือว่าจังใด
ทีมงานคาลุยบ่
ขาลุยบ่พี่น้องเบิดมื้อเนาะมื้อเช้านี่พากันหม่นป่าเอื้อหลาไปตัดเสา
เอาจะโอ้โหจะอยากตายแล้วอ่ะมีแต่เสียงหายใจในคลิปของพามี
<laughs> โดยมาบัดนี้พัดขึ้นโค้งเนาะเอื้อหลาเนาะมื้ออื่นก็ซื้อสังกะสีมาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ฝากระจาดอีหยังอีกบัดนี้ฝากระจาดแล้วก็สังกะสี
โดย แป้น
แป้นเนาะโดยนั่นแหละเนาะ
แล้วก็ตะปูตอกสังกะสี
จังใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อล่ะเด้อที่ว่ามา take care แล้วก็ดูแลแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่ว่าเพิ่นมาซอยเวียกซอยงานเฮาร่วมด้วยช่วยกันขอบบุญขอบคุณลุงน้อยเด้อลุงเด้อโดยผู้ทางน้องทรายเนาะขอบบุญขอบคุณนะล่ะเด้อที่มาซอยกันเนาะคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย
เก็บหมดแล้วเด้อ
โดย
แล้วก็ขอบบุญขอบคุณบ่าวจำม่ำเนาะมานำกันพี่น้องหลายคู่หลายคนอยู่
แม่น
ขอบบุญขอบคุณที่ว่าเพิ่นมาซอย สุดท้ายนี่ก็ฝากให้อีหล่าเนาะลูกเนาะขอบบุญขอบคุณทางไอ้ทอมมี่เด้อเพิ่นอยู่ทาง USA เด้อผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพก็ว่าได้เนาะที่ว่าเพิ่นซอยมา
ตีบนอ้าย
ข่อยนะเอิ้นอ้ายแต่ว่าเรานะเอิ้นพ่อก็ได้เนาะ
เฮ้อมันยังทางหลังข่อย
เป็นยังไงอะน่ะ
ไวอยู่
เป็นหยังอะน่ะลูกเอาปินมาโดย
ขออนุญาตลูกก็เด้อ
ได้ตั้งใจเด้อนางเด้อขอบบุญขอบคุณทางพ่อทอมมี่เนาะเพิ่นอยู่ทาง
โดย
USA เด้อลูกเด้ออ่ะนบมือขอบบุญขอบคุณเพิ่น
น้องน้อยขอขอบคุณขอบคุณพ่อทอมมี่ทาง SA
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีมีแต่
ขอให้พ่อแต่โชคแต่ลาภ
ขอให้พ่อแต่โชคแต่ลาภ
อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อ
ที่ซอยเรือน้องน้อยเข้ามา
ที่ซอยเรือน้องน้อยเข้ามาก็ให้กลับคืนขอให้กลับคืนไปหาลอยเท้าพันเท้า
เอาสาธุโดยนั่นแหละเด้อลูกเด้อคือทางน้องใหญ่กะบุคลิกท่าทางนะลูกเด้อเฮายังน้อยอยู่ก็บ่ต้องอายเด้อนางเด้อ
โดย
เฮ็ดคือเก่าอีหล่าเอ้ยนอบน้อมถ่อมตนเด้อให้คือน้องน้อยนี่เบิ่งเห็นบ่เฮ็ดคือน้องน้อยบ่ต้องอายเด้อล่ะเด้อ ນ້າບ່າວຊ່ອຍອີ່ຫຼ້າກໍແບບຊ່ອຍດ້ວຍຈິດໃຈຈິງນີ້ບໍ່ລູກ? ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຈັ່ງໃດກໍທາງນ້າບ່າວກໍຊິໄດ້ກັບເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະ ຄລິບນີ້ກໍ ໂດຍ ໄປຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ເບິດມື້ແຫຼະ ອີ່ຫຼ້າກໍຍັງບໍ່ທັນກິນບໍ່ລູກ?
ກິນແຕ່ຕອນເພນ.
ກິນແຕ່ຕອນເພນພຸ້ນ. ໂອ້ ຫັ້ນແຫຼະ ຊ່ອຍກັນເນາະ ຖືວ່າມາກໜ້າຫຼາຍຕາມາຊ່ອຍຊຸມເຈົ້າ. ຄືອ້າຍກໍບອກຕະຫຼອດເດີນາງເດີ ນາງໃຫຍ່ຫະ ບໍ່ໃຫ້ອາຍເດີ. ບໍ່ແມ່ນໄດ້ຊິວ່າບໍ່ອາຍຄລິບອ້າຍ ແລ້ວໄປອາຍຄລິບຄົນອື່ນເດີ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ລາປ້າລຸງເພິ່ນໄປກ່ອນລູກຫຼະ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖືວ່າມາມື້ນີ້ກໍຖືວ່າລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮືອນຊານຂອງນ້ອງນ້ອຍເນາະ ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືວ່າໃກ້ຊິເສັດສົມບູນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າມື້ອື່ນເນາະ ກໍແລ້ວແຫຼະ ບ່າວພາມີຊື້ຝາກະຈາດມາໃຫ້ ແລ້ວກໍສັງກະສີ ແລ້ວກໍແປ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ວ່າເຂົ້າມາຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີ່ວ່າລືມບໍ່ໄດ້ກໍຄືອ້າຍທອມมี่ ເພິ່ນຢູ່ທາງ USA ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນໄດ້ຝາກເງິນມາຊ່ອຍເຫຼືອທາງນ້ອງນ້ອຍເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍເຂັ້ມແຂງເດີອ້າຍເດີ ຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປເນາະ. ໂດຍສຳລັບຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງຊິໄດ້ລາໄປແລ້ວເດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.